สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับพบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับในส่วนของฟุตบอลประจำวันศุกร์นะครับวันนี้ก็ถือว่ามีให้เลือกรับชมมากพอสมควรนะครับมีในส่วนทั้งฟุตบอลเป็นบุนเดลิก้าเยอรมันนะครับกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับลาลิก้าสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับรวมถึงฟุตบอลไทยก็มีด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ก็ถือว่ามีให้เลือกชมมากมายพอสมควรนะฮะถึงแม้จะยังอยู่ในส่วนของบอลถ้วยเป็นหลักก็ตามนะครับส่วนวันนี้เนี่ยพี่บอยจะเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์กันบ้างนะครับก็มารอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับกดติดตามให้พี่บอยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามให้พี่บอยด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอยได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของคู่แรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยละกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่บอยให้ไปทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นคู่ของออสเทนเด้นะครับกับรอยัลอันเวิร์บคู่นี้นะครับก็ไม่สามารถผ่านไม้กั้นไปได้นะครับจบไปที่สกอร์เสมอ1-1แล้วก็คู่ของวิกตอเรียกิมาไลนะครับกับกิลวิเซนเต้นะครับคู่นี้เนี่ยวิกตอเรียก็ยิงไป3-1ด้วยกันนะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปแล้วก็ในส่วนของวิเซล่านะครับกับเบนฟิก้านะครับคู่นี้เนี่ยก็ไม่ผ่านไม้กั้นนะครับเบนฟิก้าชนะไปแค่1-0เท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังได้บวกอยู่ในส่วนของ2วันก่อนที่ผ่านมานะครับก็ได้ทั้งเต็งแล้วก็สเต็ปเข้าไปเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ตัวฟุตบอลสดนะครับในกลุ่มเนี่ยก็แตกกันรัวๆนะครับแล้วก็มีเส้นอีกหลายๆท่านนะครับที่ร่วมให้ฟุตบอลนะครับก็ฝากสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็เข้าร่วมฟรีนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือว่าง่ายๆตรงนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะครับที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้นะครับก็ฝากไว้สำหรับกลุ่มดีๆแบบนี้ด้วยนะฮะไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยแล้วกันนะครับคู่แรกของวันนี้ที่พี่บอยเลือกมานะครับก็จะเป็นคู่ของมาร์เซนะครับกับเม็ตซ์คู่นี้ก็จะเตะในเวลาตี 3ตรงนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของมาร์เซก่อนนะครับ5เกมล่าสุดของโอลิมปิกมาร์เซนะครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้1หนนะครับเสมอ4แพ้ไป1นะครับซึ่งเกมล่าสุดก็แพ้ให้กับโอลิมปิกลียงนะครับเป็นการไปเยือนนะครับแล้วก็พ่ายไป1-0ด้วยกันนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังของมาร์เซเนี่ยก็ค่อนข้างฝืดๆนิดนึงนะครับแต่ผลงานของเม็ตซ์นะครับ5เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป1หนเท่านั้นนะครับเสมอ1แพ้ไป3เกมเลยนะครับซึ่ง2เกมล่าสุดก็แพ้ให้กับลอริยงไปนะครับแล้วก็แพ้นีสไปนะครับ2-1แล้วก็1-0ในส่วนของตารางคะแนนนะครับ10เกมล่าสุดของมาร์เซที่เล่นในบ้านพวกเขาชนะไป6นะครับเสมอไป4ยังไม่พ่ายกับใครเลยตรงนี้สามารถทำไปได้17ประตูนะครับเสียไป5ประตูเท่านั้นแล้วก็ใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะไป2นะครับเสมอ3แพ้1ทำได้10ประตูนะครับเสียไป8ประตูด้วยกัน ซึ่งทางฝั่งทีมเยือนเม็ตซ์นะครับ10 เกมล่าสุดที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ทำได้ 9 ประตูนะครับเสียไปถึง 19 ประตูเลย แล้วก็ใน 6 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยแพ้ไป 6 เกมรวดเลยนะครับแล้วก็เสียไปถึง 9 ประตูด้วยกัน ซึ่งผลงานการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับ5 เกมล่าสุดก็เป็นฝั่งมาร์เซย์ที่เอาชนะไปได้ 1 หนนะครับแล้วก็เสมอกัน 4 ครั้งนะครับในเกมล่าสุดก็เสมอกันไป 2-2 นะครับในการไปเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ5เกมหลังเนี่ยชนะไปแค่เกมเดียวด้วย ที่เหลือก็เป็นเสมอสลับแพ้นะครับซึ่งในลีกตอนนี้เนี่ยก็อยู่กลางตารางนะครับ20 นัดเนี่ยมี 29 แต้มนะครับดวลกับอีกฝั่งทีมเยือนเม็ตซ์นะครับดูเหมือนจะแย่หนักกว่านะครับ8 เกมหลังเนี่ยของทุกถ้วยคือแพ้รวดมาเลยนะครับแน่นอนว่าเกมรับเนี่ยมีปัญหาอย่างชัดเจนเลยนะครับรวมถึงในลีกด้วยยังอยู่โซนแดงนะครับตอนนี้ 20 นัดเนี่ยมี 16 แต้มเท่านั้นนะครับเรทบอลเนี่ยออกมาให้เจ้าบ้านนั้นต่อนะครับ1ลูกควบ นะครับก็แม้ผลงานจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่านัดนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะปลดล็อกได้นะครับน่าจะปลดล็อกผลงานตัวเองได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยก็เลยเลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับแต่จริงๆคู่นี้จะชอบไปที่สกอร์สูงมากกว่านะครับก็จะใส่ราคาไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปตามกันในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ไปต่อที่คู่ที่2ของวันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ของคาดิสนะครับกับเรอัลเบติสนะครับคู่นี้ก็จะเตะเวลาตี 3เช่นเดียวกันมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านกาดิสกันนะครับ 5 เกมล่าสุดพวกเขาเนี่ยเสมอไป 2 ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไป 3 หน ซึ่งใน 10 เกมล่าสุดนี้นะครับก็ยังไม่ชนะใครมาเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านกาดิสถือว่าผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสเนี่ยก็ไม่ทิ้งแถวกันเท่าไหร่นะครับ 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะไป2นะครับเสมอ 1 แพ้ไป 2 แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือ จะแพ้มากกว่าชนะนะครับซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งในตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยนะครับกาดิส 11 เกมล่าสุดที่เล่นในรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 2 หน เสมอไป 6 นะครับแล้วก็แพ้ไป 3 ทำได้ 9 ประตูเสียไป 13 เลย ส่วนใน 6 เกมหลังเนี่ยนะครับพวกเขาเสมอไป 3 นะครับแล้วก็แพ้ไป 3 ทำได้แค่ประตูเดียว แล้วก็เสียไป 7 ประตูด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลเบติส 11 เกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป 2 เสมอ 6 แพ้ไป 3 นะครับแล้วก็ในส่วนของ 6 เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับพวกเขาเอาชนะไป2นะครับเสมอ 2 แพ้ไป 2 ทำได้ 7 ประตูนะครับเสียไป 8 ประตูด้วยกัน ซึ่งในส่วนของผลงานการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับ 5 เกมล่าสุดก็เป็นฝั่งกาดิสนะครับที่เอาชนะไปได้ 1 หนนะครับแล้วก็แพ้ไป 1 หน แล้วก็เป็นการเจอเสมอกันไป 3 ครั้งด้วยกันสำหรับคู่นี้พี่บอยมองว่ายังไงมาตรฐานของทีมเยือนนะครับเรอัลเบติสเนี่ยดูดีมีภาษีในการบุกเก็บ 3 แต้มมากกว่านะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักนะครับแต่ตลอด 4 เกมในลีกเนี่ยก็สามารถกำชัยไปได้ถึง 2 หนด้วยกันนะครับแล้วก็ผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น 5 ประตูเลยทีเดียว ซึ่งเกมที่พ่ายเนี่ยก็คือการเสียท่าแบบพอสู้ได้นะครับให้กับบาร์เซโลนา2-4 ฉะนั้นโดยรวมเนี่ยถือว่าแจ่มแมวแวววับเลยนะครับส่วนทางกับทางเจ้าถิ่นกาดิสนะครับที่ตอนนี้ค่อนข้างจะออกทะเลไปพอสมควรเลยนะครับด้วยการไร้ชัยเนี่ยนะครับยาวมา 19 เกมติดเลยในลีกนะครับ แล้วก็โดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆ27 ลูกด้วยกันนะครับแถม3เกมในลีกหลังล่าสุดเนี่ยยิงใครไม่ได้อีกด้วยนะครับดูทรงแล้วน่าจะเสร็จอาคันตุกะบุกมาชนะแบบชิวๆได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยพี่บอยก็เลยขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเรอัลเบติสนะครับในราคาเสมอซึ่งตรงนี้คิดว่าถ้าเสมอก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็เลยขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเรอัลเบติสละกันนะครับใครที่เห็นตรงกันชอบเหมือนกันนะครับไปตามกันได้อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในคู่สุดท้ายของวันนี้กันเลยนะฮะคู่สุดท้ายของวันนี้ที่พี่บอยเลือกมานะครับก็เป็นคู่ของ RKC วาลไกนะครับกับไนเมเก้นคู่นี้ก็จะเตะในเวลา 2:00 ตรงด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับ5เกมล่าสุดของวาลไกนะครับเขาเสมอไป2นะครับแล้วก็แพ้ไป3หนด้วยกัน ซึ่งทางทีมเยือนนะครับต้องบอกเลยว่า ฟอร์มการเล่นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยใน5เกมล่าสุดพวกเขาชนะไปถึง4หน นะครับเสมอไปแค่หนเดียวแล้วก็สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนนะครับใน10เกมล่าสุดเนี่ยทั้ง10เกมเลย แล้วก็ใน10เกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นมานะครับยังไม่พ่ายให้กับใครเลยด้วยต้องบอกเลยว่าในเมเก้นเนี่ยผลงานค่อนข้างร้อนแรงในชั่วโมงนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ10เกมล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับวอลไกพวกเขาเนี่ยชนะไป2หนนะครับเสมอ2แพ้ไป6ทำได้11ประตูนะครับเสียไป19ประตูด้วยกัน ใน6เกมล่าสุดนะครับพวกเขาก็เสมอไป2นะครับแพ้ไป4ทำได้4ประตูเสียไปถึง12ประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งในส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ11 9เกมหลังนะครับที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาชนะไป2นะครับแล้วก็เสมอ5แพ้ไป2ทำได้15ประตูนะครับเสียไป17ประตูด้วยกันแล้วก็ใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยชนะไป4นะครับเสมอ2ยังไม่แพ้กับใครเลยนะครับทำไปได้15ประตูเลยนะครับแล้วก็เสียไปแค่7ประตูเท่านั้นด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของผลงานการเจอกันระหว่าง2ทีมนะครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนในเมเก้นนะครับที่เอาชนะไปได้ซะส่วนใหญ่นะครับแพ้ไปแค่1หนแล้วก็เสมอกัน1หนเท่านั้นเองซึ่งใน5เกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นฝั่งทีมเยือนในเมเก้นที่เอาชนะไปได้ทั้ง5เกมเลยแล้วก็สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยทั้ง5เกมเลยด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่บอยมองว่าวาวไกเนี่ยผลงานเนี่ยค่อนข้างออกทะเลไปไกลเลยนะครับพอสมควรเลยนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยปาชัยไป3จาก4เกมที่ผ่านมาด้วยนะครับการป้องกันเนี่ยก็โดนเจาะไป10เม็ดเลยแนวรุกเนี่ยฝืดมากนะครับพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ความมั่นใจเนี่ยหดหายไปเยอะมากในเวลานี้นะครับส่วนด้านทีมเยือนในเมเก้นนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับเก็บชัยไป4จาก5นัดด้วยนะครับแนวรุกเนี่ยพร้อมที่จะถล่มประตูคู่แข่งอย่างมากเลยนะฮะแนวรับเนี่ยโดนเจาะไปเพียงแค่4ลูกเท่านั้นเองด้วยขวัญกำลังใจเนี่ยยิ่งดีมากเลยในเมเก้นตอนนี้เนี่ยออกไปเยือนก็จริงนะครับแต่ว่ายังคงเหนือกว่าเจ้าบ้านเนี่ยแบบชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เรทราคาเปิดมาให้เป็นราคาปอเท่านั้นเองด้วยนะครับอย่างแย่ก็แค่เสมอตัวนะครับยังไงก็ลุ้นกินได้เต็มคำเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับยังไงคู่นี้เนี่ยก็เลยเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนในเมเก้นนั่นเองนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับคู่นี้เนี่ยหลับตาจิ้มได้เลยนะฮะใครที่เห็นตรงกันเนี่ยก็ไปตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ 3 คู่วันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกมานะครับก็ถ้าเห็นตรงกันก็ไปตามกันได้อีกเช่นเคยนะครับใครชอบก็จัดขัดก็สวนได้ตามกระแสเลยนะครับแล้วก็ต้องฝากไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP ของพี่บอยบอลเด็ดนะครับใครที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือง่ายๆตรงนี้นะครับแค่สแกน QR code ที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้แค่นั้นเองง่ายๆนะครับเข้าร่วมฟรีด้วยตรงนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับส่วนบินขาวเนี่ยใครอยากจะตามนะครับก็ไปตามกันในกลุ่มได้เลยนะครับพี่บอยมีส่งให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็ฝากไว้ด้วยแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ